บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดเกี่ยวกับตัว Zero Emission Building นะครับ ก็จะล็อกกับทีมงานครับที่เป็น Zero Emission ตัวนี้จะแสดงให้เห็นถึง solution ต่างๆ ที่ Daikin provide ให้กับลูกค้าได้ครับ ว่าแต่ละ solution ของ Daikin อ่ะไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ของลูกค้า แต่ยังสามารถทำให้ถึง Zero Emission ได้เหมือนกันครับ ก็อันนี้ผมแยกมาให้ดู สาม ส่วนหลักๆ จะเป็นส่วนของ Air ส่วนของ ไอ โอ ที และก็ส่วนของ ไอ เอ คิว ครับเริ่มที่ Air ก่อนก็ได้ครับ ก็จะเห็นว่าสินค้าปัจจุบันของ Daikin นะครับ เป็นตัว Inverter หรือตัว วี อาร์ วี นั้นจะสามารถช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ครับ จากการที่เป็นสินค้าที่มีประสิทธิภาพพลังงานค่อนข้างสูง ใช้ค่าไฟน้อย ลดการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ครับ แล้วก็ convert ออกมาเป็นคาร์บอน แล้วก็ convert ออกมาเป็นต้นไม้อีกต่อหนึ่งได้ครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มที่แพ็กเกจนะครับพอประหยัดได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่า วี อาร์ วี เอ็กซ์ ก็ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมีตัวใหม่ครับ วี อาร์ วี หก ตัวนี้ก็จะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัว Maruto ไอ โอ ที ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ อันนี้ถ้าใช้ร่วมกับ วี อาร์ วี ก็จะดึงประสิทธิภาพขึ้นได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนข้างล่างจะเป็น ไอ เอ คิว Solution ที่ผมอธิบายไปแล้วเมื่อกี้เหมือนกัน ก็แต่ละตัวก็จะดึงได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าใช้ร่วมกับระบบ วี อาร์ วี ครับ ก็เมื่อกี้เป็นทาง Building นะครับ ต่อไปจะเป็นทางของ Home บ้างครับ ก็จะเป็น Zero Emission Home ตัวนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าตัว Room Air กับ Sky Air ที่ใช้ในบ้านของ Daikin นะครับ ประหยัดไฟค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้ไฟเทียบเท่ากับการผลิตไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ สิบเอ็ด ตารางเมตรครับ ก็จะสามารถเพียงพอในการใช้กับระบบแอร์ของ Daikin ได้แล้วครับ ครับผมก็ในส่วนของ Zero Home Emission Home ก็จะมีประมาณนี้